เฮ็ดละโงกก็คือกันกับเฮา
อ้าวพี่น้อง
อีว่า
ตอนนี้ก็ออกมาจากป่าแล้วเฮ้ยของพ่อ
เฮ็ดละโงกก็คือกันกับเฮานี่แหละเด็ก
เอ อ
คือคนเก็บบ่เห็ด
พ่อพ่อจับบังโดนนี่นี่มันยังเห็นละโงกใช่บ่
เออเออนี่ก็
โอ้สามดอกคุณได้เราได้เออเห็ดละโงกขาว
นี่เห็ดละโงก ภาษาไทยเขาเรียกเห็ดสะโงก
เออเห็ดชะโงก
เออซ้ำกันกับเรา
เออ
ว่าเป็นตาแซ่บแต่พ่อชะโงกขึ้นมานะ
เอออันนี้เขาเรียกว่าเห็ดปวก
เห็ดโคนเนาะ
เห็ดโคลนภาษาไทย
เอ อ
อีสานมาเท่าว่าเห็ดปวกภาษาไทยเขาจะเห็ดเคย
เออ
โอเห็ดโคลน
ทีแรกกันกันมาน้ำกับพ่อใหญ่แหลมน้องบัวอะไรแบบนี้แล้ว
แหลกที่แรกมันเป็นเลยบ่เห็นลงมา
คอยคอยคักแต่ว่าเฮ็ดละโงกจะเอิ้นภาษาไทยนะเฮ็ดชะโงก
เออ เห็ดสะโงก
เออคือจังหวัดสิชะโงกขึ้นมาใส่นะ
เขาเรียกเห็ดสะโงก
อ่ะพญามอน เนี่ยคือในสตูนบัดนี้ ไอ้สตูนเมียนให้
อ่าแต่กินข้าวแล้วบ่นี่
มา
ไผถ้าได้กินข้าวเช้าน่ะก็กินแล้วเด้อ
กองย่อกองพวกมันขึ้นไปเนี่ยกองใหญ่ๆมันก็กองย่อแล้วมันหนัก
กินกิน
เอาย่อไปของของพญาไลนี่ย่อแห้งกับไร
กินข้าวแล้วตะมอน
เอามันนักไว้ได้
กินกินก่อนจะกลับพี่น้องก่อนจะกลับบ้าน
กินยัง
สวัสดีและสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
ของยายเดือนแล้วเลือกกล่องอะไรของยายเดือน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์วนาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกจากป่า มาที่รถพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ก่อนกลับ
กองโฟมมันเก็บ
จะกลับกรุงเทพมหานคร
แม่ไม่ จะล้างมือซะหน่อย
กินแล้วเด้อกินแล้วเด้อ ใช่แล้วอันนั้น
น้ำมันจะอยู่กับตามไม่อยู่ไรอยู่นานต่างเรื่องอะไร
ใช่แล้วว่าน้ำเขาจะเป็นแต่กินแต่ดื่มอยู่บ่เนี่ย
กินข้าวอ่ะกินข้าวอ่ะมาแม่ตูน
น้ำแต่เช้าผู้ได้นี่
นี่มาแกง มาแม่พ่อ
มันคับคักคักแล้วนะจนมันกายซอยผมมือสาวมันคับคัก
บัดในช่วงวะช่วงวะเลยเนาะ เกือบปอย่านบ่มีผู้ขับรถให้ย่านย่านมันอยากมาหั่นนะเนาะยายเดือน
อ๋อกล้องโฟมเอานี่ไปใส่น้ำในลานนี่
ย่านมันขึ้นอยากมาอีกนะ
ไปใส่น้ำกล่องโฟมน้ำก่อน
นั้นได้มาเลยได้บาทนี่
นี่ในกล่องโฟมมันเต็มแล้วบ่
กล่องโฟมมันเต็ม
มันเต็ม
ที่นี่ นี่หน่อยมันรู้หมก นี่มันขั้นหมกกูเลย
ก็มันเต็ม
กินอยู่ว่าน้ำเนี่ย
มันขั้นหมกกูเลย
เว้าอีหลีหรือเว้าเล่นนี่
ว่าอีหลีแล้วเนาะมันเต็ม
อ้าวเนาะ ที่นี่ก็ได้ไอ้เอามันเต็มกล่องโฟมเต็มกูก็เลยได้
เออ
อืม
กล่องโฟมกูกับกล่องอะไรเดียวเนาะ
จีว่ามุกยังไงมันเต็ม ว้าวโอ้ย
กินแม่โดนหมดนะ
จีว่าเอาไหนมันเต็มแม่
สายตะมอนเด้
กูยังใจสิขาดตัวกูบ่เห็นหมู่
จุบ เจ้าอันไปน้ำกันน่ะยายเดือนเจ้าเงียบไปในทุกคอยเอิ้นหาอยู่ไหมทีมยายเดือนแล้วอ่ะ คอยว่าเจ้าต้องหลัดออกมาผู้เดียวเจ้าแล้วอ่ะก็เลยไปพอไล่ให้ <laughs> ฟ้ายางว่าไปออกเลยออกเลยหรอ
ไปมอนไปเหยียบมันเขาสิ
จะว่าบัดนี้
ก็เจ้ากินเข่าอยู่
ไปมันไปเหยียบลูกเขา
เขาเองห่วงอยู่ติเขาโปกไว้อยู่ติ
ว่าสั่นไปยังไงไปยังบอดยางก้อนเนาะ
<laughs> พ่อใหญ่บอดมันบ่เหยียบติ
พ่อใหญ่บอด พ่อใหญ่บอดบ่รู้เรื่องพ่อใหญ่บอด พ่อใหญ่บอดย่างก่อน พ่อใหญ่บอดบ่รู้
เว้าโทรศัพท์บ่ได้รับแม่ เอารับกูตัวนี้
ของพ่อหลายบ่ พ่อใหญ่บอดพ่อใหญ่บอดมันขามเมาว่ะติ
ถามว่าการแล้วพ่อใหญ่บอดแล้วบ่รู้เรื่องแล้วไปก่อนแล้ว
มากินข้าว
พญายางน้ำพญายางน้ำล้างผัดเขาเขาห่วงเขาห้ามเขาโป๊กไว้มันให้ไปเหยียบซ้ำติ
แต่บ่ได้สร้างแม่นแต่มวนปันนี้เนาะ ฮะ แม่ก็จะได้กองฟ้มแล้วเนาะ
เต็มกล่องติ
จะมาโซ่ยังก็เรียกแท้
เจ้าซ้อมเมืองใน Facebook โลดติ ซ้อมเมืองใน Facebook โลด
พ่อบอกแจง
มีแต่เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกหลาย
บอกมาเร็วๆเออเดี๋ยวกูจะเฝ้าอยู่ดอกบอกมันถากูเนี่ย
จะแม่น จะแม่นมันม่วนมันได้หัวเลยติ
กันว่าเหนียวกับบ่เหนียว
ได้หัวแล้วมันได้ม่วน
เลยนะ
กำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวกับเมื่อแล้ว
กินข้าวอยู่เมีย
เหนียวแห้งกับบ่ได้
ข้าวแห้งก็บ่ได้เฮ็ด
โอ้ยเนาะ
ข้าว
รับกันพ่อรับกันมันงาม
จ้าเรียจ้า
ไอ้ไรบ่โทรหาน่ะ
จ้า ไปเด้อ
ไอ้ไรโทรหาติโทรหาช้างบ่มานำ ก็เจ้าเข้าบ้านแล้วบ่ชุมไปเฮ็ดงานน่ะ อะไรน่ะ
ยังทำมา
เข้าบ้านแล้วก็โทรหาขาแล้วเป็นพอได้ไปนั่ง
กำลังกินข้าวห้องทองอยู่นี่
พอได้ม่วนพอได้หัวเนาะ มาก็ได้
ไงเขา
ได้ตลกได้คลายเครียดอยู่
เออ
เขาว่างูจงอางก็แห้งคือน้ำหมูเจ้า
ใช้กูจุงอ่ะ
เดี๋ยวใช้
หมาเห่าอยู่พุ่น
มาเฮาเลย
อ๋อ เขาเจ้าว่างูจงอางบ่นั่นน่ะ
หมาเห่างูจงอางทางในพุ่น
หมาพานกับเจ้าหั่นเด้หมาพานเด้นั่นน่ะ
อันมองเข้าไปที่แรกมาเรียนเสียงมาเท่าเนาะ
เออ
อืม
หมาพานกับเจ้า
ข่อยคิดว่าเขาเลี้ยงงัวบัดนี้ <laughs> ก็บ่ได้ว่าหมาเห่า
หืม
ได้ยินอยู่แต่เสียงหมาเห่าเนาะยายแต่
หมาเห่าโยกับเจ้า
นึกว่านึกว่ามาเฮาสมอน
อืม
บ่ได้หมาเห่าแบบมันเห็นตัวสัตว์ตัวหยังนี่ไดเสียงเขาเอางงแงงงงแงอยู่
กับข้าวเขาห่อมา
เออ
ถ้าเราบ่ได้เห็นคือ
หมาเห่าอยู่ผู้กลางคูผู้เลิกๆผู้
น้องจะพูดน้อยนั่นน่ะเนาะเดียว
อืม
อืม พ่อใหญ่หมู่เจ้าออกมาหม่องเขาแจ้เสียพาดไว้นั่นหมู่เจ้าก็เข้ามาภูป่านี่เลยแม่นบ่
เอาหมวกลายผู้ใดอยู่นี่
เออ
มองมุเจ้าเขาที่แรก
ครับ
บ่รู้
เจ้ากินข้าวแล้วจะโซ
บ่แล้วถ้าได้กิน
อ่ะเจ้าคือบ่กิน
กินอยู่
กินโลดเจ้า
ขึ้นมานั่งขึ้นมา
กินโลด
กินไปนะ
พุ่นมันไปขึ้นทางพุ่น
เนี่ยไปเด้อบักอันนี้มัน เจ้ายิงสิขึ้น
กูคักแต่คนขับรถนี่แหละเวลาขึ้นรถมันก็ถาปิดประตูเวลาลงมันก็เปิดประตูให้
ได้หลายกับหมูก็มันไม่ได้
บ่คักยังไงไอดอลกูตั้ง
เออ
ไปก็ตาม
หายของใจแล้วบาดนี่กระชั้นแล้ว
ไปโลดจะได้มีคนตัว
บ่มีผู้ขับรถให้นี่ยังอยากมาจะได้ชุมเฮาก็ได้เออจักสิไปอีกได้ปัจจุบัน
หอยไว้ทั้งปลา
เอากูจะโทร
หอยไว้พวกไม้ลูก
กูจะโทรหาจ้างคนขับรถมา
เออ
อันนี้อันนี้เอาเมื่อนำหรือบ่เอาเมื่อทงนี่
มันได้มาแล้วมันจะสวงใจแล้วบาดเลย
เอาเมื่อตัวเฮ้ย
เออเพิ่นว่าให้เอาเมื่อเพิ่นว่า
เอามือเบิดรถ
กูบ่เป็นผู้ที่มาถิ่มของเด้
อืม
เอาเมื่อว่าจะไปไต่เนาะ
เอามือเบิดของกวดน้ำกวดในนะเอามือขาย
หอยหอยไว้ หอยไว้ต้นไม้ล่ะหอยไว้ลงทางไม้อ่านมันพอยละ
เอามือขายได้ได้กวดน้ำก็ได้ ปาดลมพัดเย็นวีวีบาดนะคือยามเกี่ยวข้าวบ้านเฮาบาดนะ
อ้าวนี่เขาคือกันเลยนี่ นะมันยำหนังน้ำโหลดกินก็ได้
โอ้ย
อืม
ของนิ่มๆก็มีบ่มีสิสู
แม่นหยังเจ้าเจ้าย่ำหยังพ่อแล้วเลย จังว่าจนหาแนวนิ่ม
ยำหมดได้
ฮะ เอาแนวอ่อนให้เราย่ำแน่
อาหาร
<laughs> กับเข่าวก็ได้ จะได้หยังจะยายสุไง
ที่น้ำใส่แก้วมันกูจำนะของนิ่มๆ
<laughs> ยายสุได้หยังจะมากินน่ะ
เอาผู้เขาติ๊บเขาเขาอยู่เทิง
คือว่าแต่งแต่เมื่อคืนน่ะก็ให้
เออ
มาแต่แม่ตะมอน
พอไล่กินแน่
กล้วยหน่วยหนึ่งเออพี่ไอเอากล้วยมันจะตูนลูกแนวกล้วยมา
เขามาปั่นแบง
เออกล้วย
ไป
เออนั่นน่ะของมาก็มา
หั่น
แน่
เออเออกล้วยนั่นแนวมันอ่อนหั่น
มามา
กองแก้วมันก็ยำบ่ได้
เอาผู้ใดท่านกินมากินสิไปแล้ว
ไปกระจาง
กินแล้วก็พากันกลับแล้วบาดนี่
ไปแล้วก็ไปเลยนะ
อันนี้เอาคนเข้าไว้ก่อน
นี่กล้วยหน่วยหนึ่งเถอะ
แก่เราไม่ถูกเลย
เอาปันเครื่องกันก็พ่อฮะ
ของกูเดี๋ยวนี่ เออของเจ้าหันละ
จะกินอะไรอยู่ป่ะพ่อ
รับ
เอาก็คนละเครื่องตัวนี่ป้านไว้ใหญ่ปานนั้นคนละเครื่องตัว
ได้
ที่ไปกินเบิด
ได้แกงน้อยๆ คนหลาย
เอา
เออ
เออจะชนกัน
มากับมาน้ำแม่ เออเข้าเจ้าได้ผู้ละคุพุ่น
จนเดิน
มีแต่เฮ็ดปวกเขาเจ้าได้
จนเดินตำกันคนในป่านะ
ห่วยมันบ่เห็นหาบ่ได้คือกันแหล้ว
บอบอเขาเจ้ามาน้ำหลังเขาเจ้ามาน้ำหลังไหม
โหมันเห็ดปวกเขา นั่นนั่นน่ะ นั่นเห็ดปวกเขา
จะตูนได้เฮ็ดปวกงามคือหยังนี่เฮีย
เฮ็ดปวกหมู่หนึ่งชะตูนได้ พอก็ได้อยู่หมู่หนึ่ง
จะตูนเลย
นั่งตูนไม่งาม
เฮ็ดปวกช่วงนี้เฮ็ดปวกออก
กูด่ามึงดู
เออ
พอก็ได้อยู่หมู่สองหมู่สาม
เห็ดปวกอีตูนก็บอกพวกนี่เขาได้หมู่หนึ่ง แม่ได้แต่แม่ได้แต่ดอกเขาเถาคือแม่จักสิล้างได้บ่ล้างได้
แต่หมอไปรี่ยังอยู่หัน
แม่ไล่มันหนีอยู่
นะมาโทษกูอีกแล้ว กูว่าแล้วมันสิมาว่าให้กูแม่
เอาพี่น้องมาถึงนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน
หนีหอดบ้านไปน่ะ ฮะ
ถ้าชื่นชอบ กดไลค์กดแชร์
พากันไปยัง
กดซับสไครบ์ นำพี่น้อง
เอ้
จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบาย
จูคือโพดคือโพดแต่เนาะดูแต่แต่ตูนั่นนะ
เอาเขาไปใส่เขาแฟดไปใส่เขาเมื่อบ้านบ่
มันเป็นน้ำกูมานี่แหละเนาะเขายังยังไม่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม
กินนะแม่ตะมอน เขาเอา